ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะทุกคน วันนี้แบมก็จะพาทุกคนมารีวิวของเข้าใหม่อีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าอาทิตย์นี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ ไปเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทุกคน อย่างแรกนะคะ ทุกคนก็จะเป็นปืนลูกซองนะคะ กับท่านักมวยนะคะ ทุกคนอ๋อเฮ้ยแต่ว่าแบบมีแล้วอะดิประเด็นอะประเด็นคือแบบมีแล้วเราก็เลยจะไม่ได้ส่งมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะทุกคนนี่ อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะคะ นี่จะเป็นปืนอย่างนี้เลยนะคะ ความเร็ว reload บวกสองแล้วก็เจาะเกราะหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งนะคะทุกคน ส่วนท่าทางก็จะเป็นท่านักมวยทุกคนจะต่อยกันไปไหม <laughs> แล้วก็จะเป็นท่าแบบซ้อมมวย ซ้อมมวย <laughs> ซ้อมมวยนะคะทุกคน เออ อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มกันได้นะคะทุกคน มีวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ถึงวันที่ แปด มีนานี้เท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็รีบๆมาสุ่มกันนะ เออ แล้วก็จะมีเป็นพี่ไดโนกับน้องเป็ดน้อยนะคะ ทุกคนกลับมาแจกความน่ารักอีกครั้ง ชุดนี้คือตอนแรกที่เข้ามาแรกๆคือฮิตมาก เพราะว่าเป็นสีเหลืองที่แบบเป็นชุดน้องเป็ดที่สีสันสดใสน่ารักมากเลยนะคะทุกคนนี่ ชุดน้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นปะน่ารักมากสีแบบสดใสอะส่วนมากเขาจะเอาไปใส่แค่เสื้อนะคะ ทุกคนแล้วก็เปลี่ยนหัว แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นให้มันดูแบบน่ารงน่ารักอะไรเงี้ยเออแล้วก็จะมีเป็นน้องไดโนนะคะนี่อันนี้ก็น่ารักแต่ก่อนอะตอนวันแรกๆอะโค้ชใส่เยอะมากเพราะว่าอะไรมันมีขาหน้าด้วยนี่เห็นไหมทุกคนแล้วขาปลอมอะเออเขาเรียกขาปลอมเออใช่ใช่นะคะทุกคนมันจะมีแบบเป็นแยกชิ้นส่วนแล้วก็เป็นเซตนะคะทุกคนใครที่สุ่มได้เซตก็ดวงดีไปเลยแต่ถ้าแต่ถ้าใครแบบได้แยกชิ้นส่วนก็ต้องแลกเอานะคะทุกคนใช้โทเค็นแลกเอานี่มันมีโทเค็นให้แลกอยู่นะเฮ้ยแต่ว่ามันไม่มีร่มอ่ะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจัดร่มกันสักหน่อยนะคะทุกคนมันอยากได้ร่มนี่เห็นปะโคตรเท่ร่มเป็ดเดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันเลยนะคะทุกคนไปมาดูกันว่าเราจะมากี่เพชรโอ้ยากอยู่ได้คูณสามเอ้ยมาว่ะทุกคนมาว่ะตอนนี้เรามีอยู่ยี่สิบหกโทเค็นแล้วมันใช้เพียงสี่สิบห้าโทเค็นเดี๋ยวเราก็จะมาจัดกันนะคะทุกคนสามสิบสี่แล้วเอ้ยดูเหมือนจะง่ายดูเหมือนจะง่ายอ่าเราได้มาห้าสิบโทเค็นนะคะทุกคนเราก็จะแลกเป็นนี่เลยลมเป็ดนี่น้องน่ารักมากรอบก่อนแบบไม่มีได้ไงวะงงก็ช่างนะคะทุกคนเราจัดไปแล้วแล้วก็จัดไปเลย โอเค อันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะคะทุกคนมีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึงวันที่ เก้า มีนานี้เท่านั้นนะจ๊ะใครที่สนใจก็สามารถมาสุ่มกันได้เด้อ แล้วก็จะมีกลับมาแล้วนะคะทุกคนกับชุดทรงอย่างแบดและ เอ็ม หกสิบ นะคะทุกคนนี่ทรงอย่างแบดแซดอย่างบอยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยโอ้อันนี้มันก็มีแล้ว ก็จะไม่ได้จัดให้ทุกคนดูนะทุกคนเพราะว่ามันมีแล้วนี่ชุดน้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน นี่ ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย แต่เราไม่แซดนะ แล้วก็จะมี เอ็ม หกสิบ นะคะทุกคน damage บวกสองแล้วก็ระยะบวกหนึ่งนะจ๊ะ เยสปืนก็เท่อยู่นะ เป็นรูปอะไรเอ่ย รูปเหมือนงู เป็น เอ็ม หกสิบ งูหรือเปล่านะคะทุกคนเออน่าจะใช่ แล้วก็มีกระเป๋าด้วย กระเป๋ามังกรเหรอ กระเป๋าที่มันเป็นตุ้งแช่ตุ้งแช่อะทุกคน
What? What the fuck?
นั่นแหละนะคะทุกคนเอออันนี้ใครที่สนใจอยากจะสุ่มก็สามารถมาสุ่มได้นะคะทุกคนมีวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะใครที่สนใจก็รีบๆมาจัดกัน โอเคของเข้าใหม่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แบมด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย